สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เดินทางแต่เช้าพี่น้อง น้องหมวยตื่นแต่ตี 4 พี่น้อง นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วมานั่งคอยหมู่พี่น้อง มารวมโตกันอยู่เฮือนป้าแหล่ ไปหาดอกกระเจียวพี่น้องมื้อนี้ หาดอกกระเจียว ขุดแมงขนูนพี่น้อง เห็นหยังก็เอานั่นเนาะ อันใดสิกินได้พี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย ไม่ อิหยัง มื้อนี้ก็ไปกันสี่คนพี่น้อง ห้าคนป้าแหล่ น้องปิ้ว ห่อข้าวอยู่บ่มื้อนี้ น้องปิ้วถือข้าวพี่น้อง ห่อข้าวว่าซั่น ย่านบ่ไหวพี่น้อง มื้อเฮาไปหาเห็ดบดนะพี่น้อง เฮาเดินทางก็ประมาณส่ำนี่แหละพี่น้อง เผื่อเฮาโง่มาฮอดเฮือนก็ประมาณ 8 โมงเนาะ 8 โมงเช้าพี่น้อง มาฮอดป่าดอกกระเจียวแล้วพี่น้อง ดอกกระเจียวพี่น้อง หากำลังพ่นขึ้นแต่ดินพี่น้องเอ้ย แต่ก็บางอันก็สิบ่ทันงัวเนาะพี่น้อง เพราะว่างัวเพิ่นตื่นเดิกกว่าพี่น้องเอ้ย แต่ก็เพิ่นก็นอนในป่า ตื่นมาเพิ่นก็หาเลาะกินเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮ้องหาบ่าวขวัญอะไรก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นงัวกินพี่น้อง หักกันดุนเลย อันนี้ก็งัวกินพี่น้อง บ่ทันงัวพี่น้อง ผู้งัวเพิ่นมาก่อน เพิ่นหาเลาะกินก่อน พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง สองดอกเรียงติดกัน ตอนนี้แยกทางกันพี่น้องเอ้ย ดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยดิ บ่จักพายกะต่า บ่จักอยากสับดอกกระเจียวพี่น้อง บ่จักอยากถ่ายกล้องเนาะ <laughs> จักอยากถ่ายคลิป มือหนึ่งจับกล้อง อีกกะต่าข้างหนึ่งก็พายกะต่าพี่น้อง จับเสียมนำ ฮ้องหาบ่าวขวัญก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ดอกกระเจียวงามๆ ธรรมชาติแฮงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบดีแฮงพี่น้อง เป็นตาอยากให้พี่น้องมาเนาะ โตงัวกินนี่หลายอีหลีพี่น้อง กุนดุนกินดิ้น มีแต่ฮอยงัวถอดกินนี่นะพี่น้องนี่ โตใดงัวถอดกินก็เอาบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่ตอมันเนาะ หาไปเรื่อยๆ เยี่ยงปากงัวพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง หากำลังอันถอดดอก สิเป็นแนวนี้พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย ปะไว้กับงัวกินคือเก่า ไฟไหม้พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้เลย ถ้าดอกกระเจียวออกก็สิเห็นง่าย งัวนี่ก็สิเห็นง่ายพี่น้อง เวลางัวมาเลาะกินนี่ก็สิเห็นง่าย ดอกกระเจียวนี่ก็ เพราะว่ามันบ่ได้มีใบไม้ใบตอก บ่ได้มีอะนะ ใบไม้บ่หนาพี่น้อง มันก็เลยเหลียวเห็นง่ายเนาะ ถ้าดอกกระเจียวออก แต่ละปีน่ะสิฮกพี่น้อง ตอนนี้น้องหมวยก็เลาะมาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จักเขาไปทางใดแน่แหละ เงียบเสียหมอยแท้ พี่น้อง ดอกนี้งามมะลิตะปุติปิพี่น้อง สับกันเลยพี่น้องเอ้ย สับมือเดียว ไคแน่แต่บ่เป็นเห็ดปวกเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นเห็ดปวกนี่ ปุ้ย มือเดียว <laughs> สิทันเขาเจ้าอยู่บ่ เด้พี่น้อง ตอนน้องหมวยเข้ามาตำอิดนะ น้องหมวยหานะก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถือหมากม่วงมากินนะ เด้พี่น้อง น้องหมวยได้ มีแต่ดอกน้อยๆพี่น้อง เพราะว่ามันหากำลังออกเนาะ หากำลังพ่นแต่ดิน เลาะต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะได้น้องมวยก็สิได้ปิดคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะหาดอกกระเจียวนั่นแหละเนาะ เพราะว่าน้องมวยกับบ่ชิน จับกล้องมือหนึ่ง มันหลายพี่น้องเอ้ย ตะลุงอีลุงตุงนั่ง บ่จักกะต่า บ่จักตุกน้ำ บ่จักเสียมพี่น้อง เดี๋ยวสิซ้ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้อง
มาพ้อแล้วพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากถ่ายไปผู้เดียว 5 นาทีพี่น้อง กล้องก็สิสั่นๆ ทั่วๆ เนี่ยก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ถ้ากับมาพ้อกับบ่าวขวัญฮ้องจนป่าสิแตกพี่น้องเอ้ย
เอาดอกกระเจียวให้พี่น้องเอ้ย
จุ่มๆ เลยนี่กินแซ่บนะเนาะพี่น้อง
น้ำหาแต่สิพ่อโตบ่น่ะ ดอกน่ะ โอ้โห ใช่เลย
ถ้ามันหักกระจุ่มได้นี่นะอ่อนพี่น้อง ก้านมันก็เนาะปะลิน ถ้ามันบานนะหันหักเอาพี่น้อง อันนี้ว่ามันหักกระพ่นดิน
ปะลินก็เพาะเลย
โอ้
ป๊าด เพาะอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
กะดนๆ สิพ้อเทื่อพี่น้อง
ดอกกระเจียว
หัวมันเป็นบ่ทันปากงัวเด้ งามอันนี้
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง หาสับดอกกระเจียว ตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถึงฤดูกาลดอกกระเจียวออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากันห้าคนพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแฮงพ่อแม่พี่น้อง บ่จักงัวบ่จักคน หลายขนาด มาตำลังเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง งัวก็หลายเพราะงัวกินดอกกระเจียว มาฮอดฤดูกาลแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฤดูกาลดอกกระเจียวเนาะ โอ้ ทางปาลินเพิ่น ปาโท
อันน่ะ เขายังได้พอตุ้มพ่นอ่อน ตัวเองบ่ได้พอตุ้ม
มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง
ป้า แม่ขนุนเพิ่นได้หลายเลยได้
ดอกกระเจียว โอ้ย แบบนี้แหละดอกกระเจียว สาวหมวยบ่ให้เฮาเอา
ห้วยโตเตก็เอา
ตัวงัวกินก็เอา เฮาบ่ได้เอาตัวงัวกินแบบนี้นะ
เอาแล้วบ่มี
เอาแต่ตัวแบบยังดอก
แบบตัวข่อยเอาใช่
ปูน
เหมือนเจ้าถิ่มบ่ เออ เด่น
แม่นบ่ดอกกระเจียว
เออ แม่น
อันนี้ของบ่าวขวัญ
ก็คล้ายๆ ลำคาเลยเนาะ มันเป็นอันนี้กันเนาะ
น้องมวย
มันบ่ทันได้เป็นดอก
<laughs>
สองอันสามอัน ต้นกระดุดมาหลายเลย
เฮ้ย เออ
เฮ้ย มาจับแม่กะปอมนี่ มาจับใส่ของนี่
เอาไว้หั่นแล้ว
มันสิมาไต่ใส่คอข่อย
บ่ตายดอก
ย่างทางห้องทางใด อันใดก็ทางใดก็ เออ ห้องตัวผู้
บัดนี้เฮาก็สิมาขุดแมงจีนูนกันต่อให้พี่น้อง
จีนูนขนุน แมงจีนูนแดงพี่น้อง
แม่นบ่แมงจีนูน บ่แม่นแมง
แม่น จิหล่อกับจิโป่ง แม่นบ่ ขนุนกับจีนูน
ขนุนจีนูน แมงหยังก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาฮ้องแมงขนุนเนาะ
เด้พี่น้อง เฮาได้ก็ถือว่าหลายเติบเด้ ได้เฮ็ดบดอันนี้มันพอได้
อันนี้สิเป็นดอกกระเจียวให้พี่น้อง ตามฤดูกาลเนาะ ฝนตกมา 5-6 มื้อแล้วก็มาหาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าฝนตกฝนรินมากะ ของอยู่ของกินกะสิพอได้อยู่ได้กินอยู่
ต้นไม้กะเขียวงามพี่น้อง อันใดที่มันหล่น
2 วันแหละบ่ได้
เก็บผักติ้ว
หาอยู่หากินให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ บ่มีเวลาให้พี่น้อง มื้อวานนี่กะไปงานแจกเพิ่นมื้อวานนี่ก็ได้ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง มื้อนี้ก็เข้าป่าเข้าดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง จะได้ก็ฝากเพิ่มยอดวิวให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ช่วงนี้ที่ลงนาแล้วพี่น้องยังบ่ได้เงินซื้อปุ๋ยอยู่
เอาละพ่อแม่พี่น้อง จะได้เข้าไปเบิ่งไปชมกันตอนกลับพู้นแหละ ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใด ทีนี้เราก็มาขุดแมงขนุนกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
ง่ายที่สุดขุดแมงขนุน
แมงขนุนมาเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือแมงขนุนแดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่าอยู่โคกคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญเองก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาพ่อแม่พี่น้อง กลับกันละบาดนี้ มันก็สวยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันโอกาสหน้า สบายดี